สนูทาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับการนั่งดู sneak peek ของ map Tower Defense ใหม่ๆกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมากับ map Multiverse Tower Defense นั่นเองนะครับ ก็เป็น map ที่รู้สึกว่าจะมีการประกาศมาตั้งแต่ 20 ธันวา 2023 นะครับ แล้วก็เพิ่งมีการเคลื่อนไหวแบบหนักๆ หนาหูเลยก็คือล่าสุดที่ผ่านมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งดู sneak กันดีกว่า map นี้นะครับ ทรงจะเป็นยังไง แล้วก็ระบบจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมานั่งดูกันนะ รู้สึกว่าเขาจะปล่อยออกมาเยอะแล้วครับ ก็คลิปแรกเนี่ย จะรู้สึกว่าจะปล่อยออกมาเป็นroom ของรอครับ ตอนแรกผมก็ดูว่า เอ๊ะ มันเป็นพลังอะไรหรือเปล่า หรือแบบว่านารูโตะหรือเปล่า ลาเซนกันหรือเปล่ากระสุนวงจักรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ เพราะว่าจริงๆผมก็แอบดูไปแล้วแหละในไลฟ์นะครับ แต่วันนี้เรามานั่ง recap กันอีกที แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันแบบชัดๆเจนๆกันอีกทีนะครับผม อันนี้เป็นแชงนะครับ อันนี้เป็นแชงนะ แต่ดาบใหญ่มาก ผมนึกว่าเซเบอร์ คือแบบง้างมาอย่างนี้นะ แต่ว่าเอฟเฟกก็อนิเมะ Last Stand เลยครับ เป็นแบบว่าเป็นเอฟเฟกที่ไม่ได้อลังการอะไรมากนะ เป็นเอฟเฟกที่แบบว่าเรียกได้ว่าพอโอเคสำหรับผมอ่ะ อันนี้ดูดีนะครับสำหรับผมอ่ะคือ room เนี่ยคือสวยมาก แล้วก็มี glowing รอบๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีเหมือนแบบไอออกมาว่าเออฉันใช้พลังนะฮาคิแบบไหลออกมาอะไรเงี้ย แต่ว่านี้ดูธรรมดาไปหน่อยครับที่เป็นเส้นสายฟ้าเนี่ย นะ แต่ว่ามันเหมือนในอนิเมะเลย ถ้าพูดถึงมันเหมือนในอนิเมะเลย ใช่ใช่พลังของแชงเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ นี่ไง อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นการร่างแบบนะครับ ยังไม่ได้ปั้นออกมานะว่าเออฉันจะวาดประมาณนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะปั้นออกมาอีกทีเป็น roll นะครับทาฟากา roll นั่นเองนะ แล้วก็พวกเรากำลังจะ releasing soon นะเขาก็บอกพวกเรากำลังจะเปิดแล้วนะครับ ก็คือกุมภานะ ตั้งแต่กุมภาแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เปิดนะครับ ไอ soon นี่คือนานมากสำหรับเขาจริงๆ มันต้องใกล้ๆแล้วแต่นานมาก อันนี้เป็นเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนั่นเองนะ ก็คือหนวดขาวนั่นเองนะครับเอฟเฟก คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูโอเคแล้วนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะคุ้นตากับเอฟเฟกอย่างเงี้ยสักพักแล้ว แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเฉยๆอ่ะ นะ เพราะมันมีเส้นๆออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วสังเกตดูว่าที่พื้นที่มันเป็นรอยร้าวอ่ะมันดูสมจริงดีนะ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือมันเป็นภาพอะครับคุณเห็นปะมันเป็นเหมือนภาพแตกๆอะครับ เห็นปะเห็นปะเห็นปะมันไม่ชัดนะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ เห็นปะเห็นปะ คือมันเป็นเหมือนรอยร้าวที่แบบแตกอะครับ คือรอยร้าวถ้ามันชัดเหมือนแบบรอยเส้นอะไรพวกเนี้ยโอเคนะ แต่ว่าสำหรับผมคือรอยร้าวมันแตกแตกแตกอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยวก็ออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ถ้าใครจะเข้ามาบอกว่าผมแบบว่าเออผมดุทุก map เลย ผมแบบวิจารณ์ทุก map เลยอะไรเงี้ย คือผมไม่ได้เชิงมาวิจารณ์นะทุกคน ผมก็มานั่ง recap กับทุกคนนี่แหละ อันไหนผมชอบผมก็บอกว่าเอออันเนี้ยน่าสนใจนะครับ อันนี้สวยมากเลย ส่วนอันไหนที่ผมรู้สึกว่าอ๋ออันนี้น่าจะไม่ถูกใจผมอะไรเงี้ย ผมก็นั่งพูด แต่ถ้าถูกใจทุกคนมันก็โอเคไง มาประมาณนั้นเลยครับ ไม่ได้จะแบบว่าจะมา ว่า map ให้มันรุนแรงเลยนะเข้าใจใหม่ก่อนนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลยแต่ผมแค่ยังไม่รู้ว่าไอ feature เนี้ยมันจะไปใช้ตรงไหนในเกมไงอันนี้ก็เป็นตัวโลโก้เขานะครับ เนี่ย feature ของการขี่เป็ดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปขี่ตอนไหนไงเป็ดอ่ะหรือว่ามันเป็น unit ที่แบบมีวีวีด้วย มีวีวีด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เป็น unit หรือว่าเราจะขี่เป็ดเป็น cosmetic อะไรเงี้ยก็ตั้งข้อสงสัยเฉยๆครับแต่ว่าถ้าคิดสภาพว่าอันเนี้ยมันไปอยู่ใน Blox Fruits หรืออยู่ในแบบว่าพวกแบบตระกูลพีชอะไรเงี้ยผมว่าเฟี้ยวเลยนะขี่เป็ดอะแล้วก็แบบขี่ตุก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 ขี่เป็ดเอาไปอะ น่ารักมากๆเลยนะครับผม One Shank Move มาแล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะยังไม่มีเสียงหรือเปล่า ไม่มีนะเห็นไหม skill Shank นะครับ ผมรู้สึกว่าเฉยๆเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็ด เป็นน้องเป็ดนะครับโมเดลน้องเป็ดนะ ซึ่งน่ารักสำหรับผมคือน่ารักแล้วก็มาแล้วครับทรง spiral ก็คือทรงแบบดันขึ้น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 จริงๆนีโอโตเกียวของเรานะครับจะใช้ทรงตรงนี้เยอะกันมากผมจำได้เลยถามว่าทำไมจำได้เพราะผมชอบไปกระโดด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 ขึ้นไปอยู่นะตอนเล่น Anime Adventure หรือตอนที่แวะเข้าไป Anime Fantasy หรือแบบว่าแบบอื่นๆที่เป็น Neo Tokyo ผมชอบไปวิ่งกระโดดกระโดดกระโดดอยู่ตรงล็อบบี้นะครับผม นะอันนี้ก็เลย ยังไม่ได้เห็นอะไรมากครับปั้นยังไม่เสร็จ อันนี้ก็แชงเหมือนเดิมครับโชว์เป็นแชงอย่างนี้แหละซึ่งพลังมันก็เหมือนเดิมครับทุกคน พลังมันเหมือนเดิมแล้วนี่ อันนี้มี2ครั้งครับปาดเอาไป2ครั้ง ซึม อ๋อเหมือนเดิมนะเขาโชว์แชงมาประมาณ3รอบแล้วหรือเปล่าน่าจะ3รอบแล้วนะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้มาแล้วครับสำหรับหน้าต่าง UI นะ นี่อันนี้เสียง Sound Effect ดีนะ Sound Effect ดีแต่ว่า อันนี้มันเป็นหินสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผมก็เลยรู้สึกเฉยๆนะครับแล้วอันนี้ก็เป็น UI ด้านล่าง ที่เป็น Mystic นะครับซันจิเป็น Mystic นะหรือเขาอาจจะยังทำไม่เสร็จก็ได้ใส่ไปก่อนครับ นะเป็น Mystic นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกันเลยนะ อันนี้เป็นภาพล่างของโซโลนะครับ3ดาบ มีหลายดาบมากอ่ะก็คือ3ดาบของโซโลนั่นแหละ มีเพลงครับอันนี้คิซารุน่าจะเป็นคิซารุนะ เพราะว่าโมเดลข้างล่างก็เป็นคิซารุครับ อันนี้ถ้าเป็นแบบวาดผมว่าคิซารุแบบหน้าตาดุๆไปหน่อยนะ ปกติคิซารุมันต้องแบบ ยิ้มนิดนึงอะไรเงี้ยแบบปันๆหน่อยนะ เอฟเฟกต์เหรอเอฟเฟกต์ มัน ต้องบอกว่าอันนี้เป็น Discord เขานะ ต้องบอกว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ย กรณีของเอฟเฟกต์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะดูแบบว่าณปัจจุบันตอน map โล่งๆนี้ได้เลยครับ หลายๆ map ที่เราดูมานะ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ แล้วก็อันนี้คือโชว์แบบสุดยอดมากๆ คือโชว์ให้ดูเลยว่าลากไปลากมาได้อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้เอาจะเอาไปใช้อะไรกับเกมนะ แต่คือเหมือนกำลังแบบสร้างเอฟเฟกต์อยู่อะไรเงี้ย อันนี้เขาบอกว่า มันจะมีคูณ 2 ด้วยครับ แต่คูณ 2 เนี่ยจะใช้เฉพาะได้ในโหมดของ Infinity นะครับผม แล้วก็เรื่องของ map เนี่ยมืดเนี่ยเขาพิมพ์บอกแล้วนะเขาบอกว่าขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า map มันมืดเนี่ย เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ Roblox Studio มันอัปเดตเรื่องแสงนะครับผม มันเลยทำให้ map เนี่ยมันดูมืด นะเขาก็เลยเอา sneak มาโชว์ก่อนแบบไม่ได้แก้อะไรเงี้ย แล้วก็ไอที่ผมไม่ชอบเลยไอที่ผมนั่ง recap ไปในไลฟ์นะครับ คืออันนี้เลยนะ ผมแค่รู้สึกว่าเขาใช้สีสิ้นเปลืองมากๆเลยอ่ะ มันสีเยอะจนรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับแบบ งานแบบ มันดูแบบไม่สวยอ่ะ เอาง่ายๆคือสีมันเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวผมลองนับสีให้ดูนะ มันมีทั้งสีชมพูนะครับ แล้วก็โทนสีม่วงตรงนี้เนาะที่เป็น gradient เนาะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ เป็นสีฟ้าท้องฟ้านะ แล้วก็เป็นสีฟ้าโทนแบบมืดๆลงมาหน่อยไล่ gradient ลงมานะครับ แล้วก็จะมีสีเขียวตรงนี้ที่เป็นสีเขียวอ่อนนะ แล้วก็เป็นสีเขียวแบบว่าสีเขียวแตงโมนะครับผม แล้วก็เป็นสีส้มตรงนี้นะ แล้วก็เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ คือแล้วก็เป็นสีส้มตรงนี้ คือมันเยอะไปหมด พอสีมันเยอะเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นเหมือนแบบว่างานอ่ะ มันเหมือนงานวัดอะครับ ทุกคนลองคิดสภาพว่าอันนี้เป็นงานวัดดูแล้วแบบ อันนี้เป็นทางเข้านะ เพื่อจะแบบว่าไปปาโป่งหรืออะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีเหมือนถังขยะด้วยอะไรเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้เหมือนงานวัดเลย มันแทนที่จะเหมือนแบบว่าแบบเมืองไฮเทคไฮเทคอะเนาะ มันดูไม่ไฮเทคอะครับ มันเหมือนแบบ เป็นล็อบบี้ที่เห็นแค่ส่วนเดียวยังไม่ได้มีให้ดูทั้งหมดนะ แต่ถ้าผมรู้สึกว่าส่วนเดียวสีเยอะขนาดเนี้ย ส่วนอื่นมันก็คงแบบว่าอารมณ์แบบสีมันแบบจะเป็นแบบไปดูลิเกเลยอะ่ะ เพราะว่าสีมันเยอะเกินนะ แล้วก็ความ glowing อะไรเงี้ยก็ยังไม่มีแต่ว่ามันเหมือนแบบ ไม่รู้สิ ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับผมแค่รู้สึกว่าอันนี้น่าจะยังไม่ชอบ แล้วเขาก็บอกยังไม่ใช่ตัวล่าสุดด้วยนะ แต่อันนี้คือไม่ผ่านนะครับสำหรับผม แล้วก็ ไอโคน AOE เนี่ยผมก็รู้สึกว่าต้องดูกันอีกทีนะ รู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้เหมือนพอดูแล้วมันรู้สึกถึงน้ำทะเลนะเหมือนพวกแบบเผ่ามนุษย์เงือกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่อีกมุมนึงมันก็เหมือนโรงแรมอะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเมอร์ไลออนหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนโรงแรมอะทุกคนลองนึกถึงโรงแรมหรูๆมันจะมีอะไรลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งมันดูโบราณนะครับ ถ้าเอามาใช้กับในเกมที่แบบเป็นยุคปัจจุบันเกมเด็กเล่นอะไรเงี้ยทรงแบบนี้มันดูแบบสำหรับผมมันดูโบราณนะครับผม อันนี้เป็นคาตาคุรินะครับ คือถ้าพูดถึงในแง่มุมของความเก่งอ่ะคือเก่งนะแต่ถ้าความ smooth เนี่ยมันดูงึกงักมากเลยอันเนี้ยดูดิกึกกักกึกกักแล้วก็มันจะถ้ามันมี Impact มันจะลงมาแบบมันจะลงมาแล้วอันนี้ก็ค่อยๆขึ้นไปถูกไหมอันนี้ลงปุ๊บอันนี้ขึ้นเลยอย่างเงี้ยดู ปั๊บเนี่ยมัน warp เลยครับมัน warp แบบปุ๊บเลยอ่ะผมก็รู้สึกอ่ะมันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะไอตัวนี้นะครับ แล้วรู้สึกว่าคนออกแบบแอนิเมชันตัวนี้ก็คือคุณเนทเนท7002ไม่ใช่ My Mate Nate นะไม่ใช่ My Mate Nate นะ อันนี้ก็ยังมืดอยู่นะครับเขายังไม่ได้แก้ไขเนาะโบ is Sneak Hero of Marine อันนี้คือของกราฟผมเลยรู้สึกว่า map เนี้ย น่าจะ L หนักเลยนะเพราะว่าแบบว่าน่าจะแบบไม่ผ่าน น่าจะแบบไม่ดูดีนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นกราฟ map อื่นมาแล้วอะเอฟเฟกต์มันอลังการมากอันนี้คือกราฟแบบหยิบหินขึ้นมาตุ๊บแล้วก็โยนตุ๊บแล้วระเบิดมันแบบไม่ Impact ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอันนี้ พอสำหรับผมคืออันนี้นะครับผมให้แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นะ แล้วก็อันนี้เป็น S นะครับเป็น S เขาบอกว่าไม่ใช่ S คานอนะอันนี้คือ S นะครับผมจะสังเกตได้ว่า map นี้เน้นเรื่องของ One Piece มาตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับผมก็คือเป็น One Piece มาตลอดแล้วก็ยังไม่เห็นการ์ตูนเรื่องอื่นเลยนะเป็นแอนิเมะนะครับ Multiverse นะแต่ว่ามีแต่ One Piece นะครับตอนนี้มันจะน่าสนใจมากถ้าเขาปล่อยมาเป็นละลอกก็คือเป็น patch One Piece แล้วก็ patch ต่อๆไปอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันนะผมยังรู้สึกว่า map นี้ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมอันนี้โบลี่รู้สึกว่าอันนี้ก็เขายังไม่ได้ลงแสงเงาเนาะแต่อันนี้คือสำหรับผมอะผมเข้าใจแหละเพราะว่า มันพริ้วมากเลยนะเรื่องของแบบ ไอ้ที่มัดอะไรเงี้ยเป็น 3D ขึ้นมาเลย แล้วเราจะไปดูภาพที่ลงแสงเงาอีกทีก็คือภาพนี้ครับ เนี่ยมันจะมีเงาขึ้นมานิดนึงนิดหน่อยแล้วอะไรเงี้ยมันเลยดูดีขึ้นกว่าภาพนี้นะ ภาพนี้เหมือนยังไม่เสร็จครับแล้วก็เอามาโชว์ก่อนแต่พอใส่หน้าตาลงแสงเงาแล้วเนี่ย มุมหนึ่งก็คือดูดีอีกมุมหนึ่งก็คือแบบหน้าคิตตี้ body มาเวลนะครับก็คือแบบว่าโอ้โหกล้ามแบบแน่นมากแต่แบบหน้าตาคือแบบ แอบจะขาวกว่าตัวด้วยเนาะ อ่ะหกเหลี่ยมถ้าหกเหลี่ยมเนี่ยผม beyond ถึงเลย Anime Clash นั่นเองนะซึ่งผมกำลังรู้สึกว่า map นี้เนี่ย เขาทำไมต้องใช้หกเหลี่ยมด้วยนะทุกคน เนาะเป็นวงกลมก็ได้หรือแบบเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้อะไรเงี้ยหกเหลี่ยมมันไม่ใช่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะครับแล้วออกแบบมาอย่างเงี้ยมันเสี่ยงมากสำหรับการไม่คุ้นตานะก็รู้สึกว่ายอมรับในแง่มุมของการกล้าออกแบบนะครับแต่ว่าคือมัน1 2 3 4 5 6 7 7เหลี่ยมด้วยนะจริงๆ1 2 3 4 5 6 7เหลี่ยมไม่ใช่ หกเหลี่ยมคือหกเหลี่ยมเนี่ย Anime Clash เนี่ยเคลมไปแล้วแล้วก็โดนไปแล้วแล้วก็ Clash ไปแล้วนะอันนี้คือ7เหลี่ยมนะครับผมโว้ว ก็ไม่เหมือนนะ <laughs> ไม่เหมือน Anime Clash นะ Room อ๋อมีเพลงนี้แหละ เนี่ยผมบอกแล้วว่า map นี้ตั้งแต่ดูมานะ ผมแบบ เฉยๆแบบทุกส่วนเลยครับ แต่แบบรู้สึกโอเคอย่างเดียวคือเป็นเอฟเฟกของรอนี่แหละ นะ ผมว่ามันดูแบบเฟี้ยวดีเอฟเฟกรอ แต่ว่าพลังของรอเนี่ยพอเปิดเอฟเฟกแล้วคือถ้ามันใช้ทุกครั้งมันต้องเปิดเอฟเฟกต์เปิดเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยเชื่อดิทุกคนก็ต้องปิดเอฟเฟกต์อยู่ดี นะแล้วพลังมันก็ ช็อต จิ้ว จิ้วเนี่ยมันดูแบบไม่ impact เลยอ่ะมันดูแบบ ไม่เท่เลยอ่ะจากในอนิเมะอ่ะใครดูอนิเมะล่าสุดคือไฮฟ์สดๆอันนี้มันไม่ impact เลยผมแบบให้อันนี้แล้วกันไม่ไหว นะครับผม อันนี้ผมชอบโกคูร่างนี้แต่ว่าอันนี้ Black เขาน่าจะยังปั้นไม่เสร็จเนาะเขาเลยเอามาใส่ก่อนทรงผมอะไรเงี้ยผมชอบโกคูร่างนี้แต่หน้าตาเนี่ยมันเข้มกว่าโกคู map อื่นมากเลยถามว่าทำไมผมรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ผมชอบนะเพราะผมอะเวลาไปเล่นโกคู map อื่นอะหน้าตาโกคูมันจะแบบจิ้มลิ้มมากยกตัวอย่างเช่นอนิเมะรอยาวก็ได้อนิเมะรอยาวที่เราเคยดูไปนะครับมันมีสุ่มได้โกคูอยู่เนาะ เนี่ย เดี๋ยวดู เนี่ยโกคูหน้าแบบนี้ครับกับโกคูหน้าแบบ map เมื่อกี้ ผมรู้สึกแบบโอ้โหอันนี้คือเท่กว่าเยอะ impact กว่าเยอะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นโกคูที่แบบธรรมดาธรรมดามาเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็มาพิมพ์ว่า Skibidi Skibidi คืออะไรก็ไม่รู้ครับผมจะแบบจะอ้วกแล้วได้ยินอันนี้ small taste ก็คือเป็นบูลลี่นะครับแต่ มองจากนี้มันน่าจะอ้าขานิดนึงเนาะแบบอ้าขานิดนึง แบบใช้พลังเงี้ยออกท่าทางนี้มันยืนตรงแล้วตัวแข็งปักเลยแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดนะหลังจากที่ผมนั่งดู sneak ไปใน live stream นะครับ เห็นไหมคือทุกคนมันจะปั้นมาสวยแค่ไหนแต่ว่าพอมันเป็นเจ็ดเหลี่ยมอ่ะมันแทบจะไม่เห็นความสวยงามของโมเดลที่ปั้นมาเลยนะครับแล้วก็เนี่ยหน้าอัปเกรดอ่ะหน้าอัปเกรดคือแบบว่าแบบสำหรับผมคือแบบ เหมือนบัตรเครดิตอ่ะ หน้าอัปเกรดเหมือนบัตรเครดิตเลยอ่ะแล้วก็สีอะไรเงี้ยเล่นโทนได้แบบไม่ค่อยสวยเลยนะฮะ แล้วก็เลือดของมอนอะไรเงี้ยรู้ว่าอาจจะยังทำไม่เสร็จแต่ว่าคือการที่เขาเอามาโชว์แล้วเนี่ยเท่ากับว่าผมก็รู้สึกว่า เวลาเรามองดูอะไรเราเข้าใจแหละว่ามันยังทำไม่เสร็จนะครับแต่อีกมุมหนึ่งอ่ะคือจะรู้สึกว่ามันทำไมต้องเป็นสีดำด้วยอะไรเงี้ยฟอนต์มันจมนะครับแล้วก็ใช้คำว่า defender ด้วยอันนี้มันจำเป็นต้องใส่มาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มีความรู้สึกว่าแมปนี้คล้ายๆกับดูดิอันนี้หมุนติ้วๆเลยทุกคนหมุนติ้วเลย ความรู้สึกมันแมปคล้ายๆ anime fantasy มากๆเลยครับ แมปนี้นะคล้ายๆเลยครับเหมือนเลยอ่ะแต่ว่าหลายๆอย่างพวก UI อะไรไม่เหมือนหลอดเลือดอะไรเงี้ยหรือฟอนต์อะไรที่เลือกใช้คล้ายๆเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นล็อบบี้นะ ซึ่งเป็นล็อบบี้ใหญ่มากเป็นที่สุ่มแบบใหญ่มากครับตัวเราเล็กมากอันนี้ไงที่ผมบอกที่เป็นล็อบบี้อ่ะ เนี่ย โอ้ล็อบบี้ไม่สวยเลยแล้วก็แสงใน map ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ UI อ่ะ UI คือแบบ อุ้ยมัน map มันลิเก้ไปหมดเลยอ่ะ map มันดูไม่ดูโอ้โหไม่ไหวว่ะ นะลองดูก็ได้ทุกคนเดี๋ยวผมลองเปิดให้ทุกคนดูก่อน แล้วก็ cosmetic นะครับมาแล้ว cosmetic แต่ว่าแบบ ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะยังมีแค่ดาบแชงเฉยๆนะครับ แล้วก็ระบบฟีดตัวละครแบบ เขียวเขียวอะไรเงี้ย คือผมก็ไม่รู้นะว่าแบบไหนที่มันดีแต่แบบนี้ผมไม่โอเคเลยว่ะ นะพวก UI อ่ะเนี่ย ไม่โอเคเลยสำหรับผมไม่โอเคเลย อันนี้นะครับอันนี้นะในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็มีในเรื่องของโกคู ไอ map โอ้โหกล้ามแน่นมากกล้ามแน่นมากแต่หน้าดำมากพอมาใส่นี้โกคูหน้าดำมากหน้าดำคล้ำเครียดมากแล้วก็ โอ้ UI คือแบบยังไงก็ขัดใจอ่ะขัดใจ UI มากๆนะครับสำหรับแบบนี้คือ UI แบบหนักจริง อันนี้แย่นะอันเนี้ยโดนหลายรอบแล้วนะการที่แบบว่าคุณจะมาซูเปอร์ไซย่าแล้วใช้ Spirit Bomb อ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับตามหลักการ์ตูนแล้วว่าโกคูไม่สามารถที่จะซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ใช้ Spirit Bomb ไปด้วยพร้อมกันได้แม้เขาจะกลับร่างหนึ่งทำไมในอนิเมะอ่ะ อันนี้ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่ผ่านเลยครับตอนนี้คือไม่ผ่านเลยของผมแบบไม่มีความแบบน่าเล่นเลย นะแล้วก็อันนี้เป็น trade นะครับ trade ก็ ยังไม่เสร็จผมไม่พูดแล้วกันนะ อันนี้จะเป็นอุนเคียวร่ามาและจากการ์ตูนเรื่องอื่นบ้างนะครับเราดูวันพีชมาตลอดเราก็เพิ่งเห็นดราก้อนบอลไปนะ อันนี้เป็นบรีสนะครับ นะประมาณนี้แล้วครับ map นี้ยังไม่มี gameplay เป็นจริงเป็นจังมาให้ดูนะมีประมาณนี้นะครับซึ่งมันน่าจะยังไม่เสร็จแหละน่าจะอยู่ in dev นะครับแต่เขาบอกว่า releasing soon แล้วนะตั้งแต่กุมภาแล้วตอนนี้พฤษภาแล้วครับ 3 4 5 เดือนแล้ว releasing soon ก็คือแบบว่ากลับไปทำต่อแล้วมั้งครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันสำหรับ Multiverse Tower Defense สำหรับผมแบบผ่านก่อนแล้วครับแบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เล่นแมปไหนกันก่อนนะวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย